เมนูอาหารเช้าแสนอร่อยที่คุณรักมาตลอดเวลาอาจเป็นเหตุให้สุขภาพของคุณเสียงั้นไปถ้าคุณไม่ระวัง การกินอาหารเช้าที่ไม่เหมาะสามารถทำร้ายกระเพาะอาหารและสุขภาพของคุณได้อย่างรุนแรงอย่าลืมว่าอาหารเช้าคือมื้อที่สำคัญที่สุดในวัน ห้า เมนูอาหารเช้าที่คุณควรระวัง หนึ่ง ซีเรียลหวาน ซีเรียลและกราโนล่ามักถูกโฆษณาเป็นอาหารเช้าที่สะดวกและอร่อยแต่ความจริงแล้วมันเป็นเหตุให้น้ำตาลในเลือดพุ่งสูงซีเรียลหวานส่วนใหญ่มีน้ำตาลเติมและธัญพืชขัดขาวทำให้น้ำตาลในเลือดขึ้นอย่างรวดเร็วการกินเป็นประจำอาจส่งผลต่อภาวะอ้วนและโรคเบาหวานชนิดที่สองอย่างร้ายแรงคุณอาจจะคิดว่าซีเรียลเป็นอาหารเช้าที่ดีแต่ความจริงแล้วมันเป็นเหตุให้สุขภาพของคุณเสียไปคุณยังพลาดสารอาหารที่สำคัญอีกด้วยซีเรียลเหล่านี้ขาดใยอาหารโปรตีนและไขมันดีทำให้คุณหิวเร็วหลังมื้อเช้าและอาจส่งผลต่อการเพิ่มน้ำหนัก และโรคหัวใจ สอง ขนมปังและขนมอบ ขนมอบที่ทำจากแป้งขัดขาวหรือขนมปังที่มีราดครีมไซรัปหรือเนยมักมีน้ำตาลเติมและไขมันไม่ดีทำให้คุณได้รับแคลอรี่และคาร์โบไฮเดรตสูงแต่ไม่ได้รับโปรตีนและใยอาหารที่สำคัญทำให้คุณอิ่มเร็วแต่ไม่อิ่มนานและมีคุณค่าทางโภชนาการน้อยการกินอาหารเช้าที่มีคาร์โบไฮเดรตสูงทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วทำให้คุณเหนื่อยล้าและอาจทำให้กินมื้อเที่ยงมากขึ้นความผันผวนของน้ำตาลในเลือดนี้สามารถนำไปสู่การเพิ่มน้ำหนักและการอักเสบเรื้อรังคุณคิดว่าขนมปังขาวเป็นอาหารเช้าที่ดีคุณผิดแล้วการเปล นิยมไปใช้ขนมปังใยอาหารสูงจะช่วยบำรุงจุลินทรีย์ในลำไส้และส่งผลดีต่อระบบทางเดินอาหารและการเผาผลาญอาหารขนมปังใยอาหารสูงเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าขนมปังขาวเหล่านี้ สาม โยเกิร์ตหวานหลายคนมองว่าโยเกิร์ตเป็นอาหารเช้าที่ดีต่อสุขภาพแต่โยเกิร์ตหลายชนิดมีน้ำตาลเติมสูงและโปรตีนน้อยการกินโยเกิร์ตเหล่านี้ทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งสูงทันทีหลังรับประทานทำให้คุณอยากกินอีกและลดระดับพลังงานอีกทั้งโยเกิร์ตหลายยี่ห้อยังมีสารแต่งรสสีและสารกันบูดทำให้โยเกิร์ตเหล่านี้ไม่เหมาะสำหรับสุขภาพของคุณคุณคิดว่าโยเกิร์ตเป็นอาหารเช้าที่ดีคุณควรเลือกโยเกิร์ตธรรมชาติที่ไม่มีน้ำตาลเติมหรือโยเกิร์ตกรีกที่ผสมผลไม้ใยอาหารสูงจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า สี่ เนื้อสัตว์แปรรูป เนื้อสัตว์แปรรูปเช่นเบคอนแฮมและไส้กรอกเป็นตัวเลือกอาหารเช้าที่สะดวกและรวดเร็วสำหรับหลายคนแต่การวิจัยพบว่าเนื้อเหล่านี้มีไขมันอิ่มตัวคอเลสเตอรอลและโซเดียมสูงการบริโภคเนื้อแดงและเนื้อสัตว์แปรรูปมากเกินไปสามารถเชื่อมโยงกับความดันโลหิตสูงเบาหวานชนิดที่สองโรคหัวใจและมะเร็งบางชนิดคุณคิดว่าเนื้อสัตว์แปรรูปเป็นอาหารเช้าที่ดี คุณควรเปลี่ยนไปใช้โปรตีนจากพืชเช่นถั่วเมล็ดพืชและธัญพืชเต็มเมล็ดในมื้อเช้าเพื่อลดคอเลสเตอรอลและส่งเสริมสุขภาพหัวใจ ห้า น้ำผลไม้คั้นและสมูทตี้สำเร็จรูป น้ำผลไม้และสมูทตี้อาจเป็นแหล่งวิตามินและแร่ธาตุที่ดีแต่หลายชนิดในรูปแบบขวดหรือสำเร็จรูปมีน้ำตาลเติมสูงและคุณค่าทางโภชนาการต่ำการดื่มน้ำผลไม้บ่อยๆตอนเช้าจะเพิ่มแคลอรี่ในแต่ละวันอาจนำไปสู่การเพิ่มน้ำหนักและฟันผุสมูทตี้สำเร็จรูปมักโปรตีนน้อยทำให้อิ่มไม่นานและให้พลังงานไม่เพียงพอตลอดเช้าคุณคิดว่าน้ำผลไม้เป็นอาหารเช้าที่ดีคุณควรกินผลไม้สดแทนการดื่มน้ำผลไม้ผลไม้ทั้งลูกให้วิตามินและแร่ธาตุครบถ้วนโดยไม่ต้องมีน้ำตาลเติมหากต้องการดื่มสมูทตี้ในมื้อเช้าควรใส่ผัก ไก่ใบเขียวเมล็ดพืชหรือใส่นมด้วยเพื่อให้ได้สารอาหารที่สมดุล คำแนะนำสำหรับอาหารเช้าที่ดีต่อสุขภาพ เลือกขนมปังใยอาหารสูงแทนการกินขนมปังขาว เลือกโยเกิร์ตธรรมชาติหรือโยเกิร์ตกรีกที่ผสมผลไม้ใยอาหารสูง เลือกโปรตีนจากพืชเช่นถั่วเมล็ดพืชและธัญพืชเต็มเมล็ดในมื้อเช้า กินผลไม้สดแทนการดื่มน้ำผลไม้ ดื่มสมูทตี้ที่มีผักใบเขียวเมล็ดพืชหรือนมด้วย อาหารเช้าคือมื้อที่สำคัญที่สุดในวันคุณควรเลือกอาหารเช้าที่ดีต่อสุขภาพและสุขภาพของคุณอย่าลืมว่าการกินอาหารเช้าที่ไม่เหมาะสามารถทำร้ายสุขภาพของคุณได้อย่างรุนแรงคุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้คุณคิดว่าการกินอาหารเช้าที่ไม่เหมาะจะทำร้ายสุขภาพของคุณได้หรือไม่คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้กรุณาแชร์ความคิดเห็นของคุณในกาดนี้